ครับก็สวัสดีครับผมก็มาพบกันอีกหนึ่งคลิปนะครับกับวิถีช่างนะครับผม ก็วันนี้นะครับเราจะมา เชื่อมถังน้ำมันนะครับ โดยใช้ตะกั่วเส้นนะครับ ก็ใช้เป็นหัวแร้งแบบนี้นะครับ VR นะครับเป็นรถ2จังหวะเนาะ จะชอบผุตรงนี้นะครับ ชอบผุด้านข้างเนาะ ก็ก่อนจะเชื่อมนะครับ ก็อย่าลืมนะครับทำความสะอาดนะครับ ล้างถังให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ เปิดฝาถังน้ำมันด้วยนะครับ กันไว้ก่อน นี่ครับ ทำความสะอาดก่อนนะครับ เอาให้เงาไปเลย ตรงที่ผุนะครับ ตรงที่เป็นรู หรือว่าจะใช้กระดาษทรายก็ได้ครับ แล้วแต่ความถนัด นี่ผมใช้แปรงแบบนี้ครับแปรงลวด ขัดทำความสะอาดนะครับ เอาให้เงาเลย จะมาเชื่อมดู ผมจะใช้ตะกั่วเส้นนะครับ ตัวถ้าจะเชื่อมแบบนี้นะหัวแร้งต้องร้อนนะครับ นี่ครับ ดูชิ้นงานครับ ก็พอได้เนาะ ก็ไม่สวยเท่าไหร่ โอเคครับ ประมาณนี้ครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องวิถีช่างด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ